รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับผีเสื้อ 50 เมตรนะครับของน้องกู๊ดชัญญา
รายการที่
พานเฟืองนะครับ
209 ผีเสื้อ 50 เมตรหญิง
วันนี้มาขอเป็น sprinter นิดนึงนะครับ
รุ่นอายุ
ระยะบีบหัวใจเลยนะครับ
12-13 ปีชุดที่ 7 ลู่ที่ 1 ปณิชาสาธิตเกษตร
อยู่ลู่ที่ 5 นะครับการดี คนนี้ส่งเวลามาดีกว่าเรานะครับอยู่มัธยมนะครับสาธิตปทุมวัน
ลู่ที่ 2 กันตินันสาธิตเกษตรกำแพงแสน ลู่ที่ 3 กันนิกาสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยม
สาธิตปทุมวันฝ่ายมัธยมนะครับกู๊ดสาธิต ประสานมิตรฝ่ายประถมนะครับอายุ 12 ปีนะครับ
ลู่ที่ 4 การดีสาธิตปทุมวัน ลู่ที่ 5 ชัญญาสาธิตประสานมิตรฝ่ายประถม
ต้องจับตาดูกันนะครับ2 ลู่นี้แหละครับ
ลู่ที่ 6 นภัสระพีสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยม
ว่าจะเป็นการดีหรือจะเป็นชัญญานะครับ
ลู่ที่ 7 ปุณภาสาธิตปทุมวันและลู่ที่ 8 ทิการีอาทิตย์ตุลาฝ่ายมัธยม
รายการนี้ แข่งแล้ว 2รายการนะครับทำลายสถิติทั้ง 2 รายการนะครับ ปีนรุ่นนะครับปีนี้ปีนรุ่นขึ้นมาเจอกับรุ่นพี่นะครับ ระยะ 50 เมตรนะครับ อย่ากระพริบตานะครับเป็นจังหวะบีบหัวใจนะครับ น้องกู๊ดเป็นระยะยาวมาตลอดนะครับเป็นผีเสื้อ200ผีเสื้อ100วันนี้มาขอสวมวิญญาณผีเสื้อ 50 เมตรเป็นเครื่อง เบนซินดูนะครับ
รายการที่ 209 ผีเสื้อ
ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ
50 เมตรหญิง รุ่นอายุ
เหมือนการดีจะขึ้นมานำนิดๆครับแต่กู๊ดไม่ยอมครับกู๊ดไม่ยอมครับพยายามดึงครับพยายามดึงครับ
ปีชุด
กู๊ดพยายามดึงครับกู๊ดการดีครับจะเป็นใครครับกู๊ดการดีครับกู๊ดการดีจะเป็นใครครับเหมือนการดีจะขึ้นนำมาเหลื่อมๆครับ เหมือนการดีจะขึ้นนำมาเหลื่อมๆครับกู๊ดการดีครับโอ้มองไม่ออกครับ มองไม่ออกครับมองไม่ออกครับ stroke ต่อ stroke stroke ต่อ stroke ครับใครจะเข้าไปครับ ใครจะเข้าไปโอ้โหเป็นการดีครับโอ้โห 29.02กู๊ด 29.19 ครับ ทำลายสถิติแต่ว่าการดีทำลายได้ดีกว่าครับ นิดเดียวครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ